ส่วนความคืบหน้าในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้คณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ได้พิจารณางบประมาณเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะส่งให้สนช.เพื่อที่จะนำเข้าพิจารณาในวาระสองและวาระสาม ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดยการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวานนี้นะคะซึ่งมีพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.เป็นประธานในการประชุมก็ได้มีการพิจารณางบประมาณของหน่วยงานและรัฐวิสาหกิจที่ไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ขณะเดียวกันค่ะอนุกรรมาธิการก็ได้เข้ารายงานผลการพิจารณางบประมาณกระทรวงต่างๆต่อทางคณะกรรมาธิการโดยได้เสนอปรับลดงบประมาณจำนวนกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยกระทรวงการคลังค่ะถูกปรับลดมากที่สุดกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท โดยหลังจากพิจารณาแล้วนะคะคณะกรรมาธิการก็จะสรุปผลเพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.ในวาระสองและวาระสามในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดยภายหลังจากการประชุมนะคะพลโทชาติอุดมดิษฐศิริโฆษกกรรมาธิการก็กล่าวว่าที่ประชุมกรรมาธิการชุดใหญ่ได้อนุมัติตามรายละเอียดที่อนุกรรมาธิการเสนอโดยมียอดปรับลดงบประมาณรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ ส่วนการพิจารณาของกรรมาธิการในวันนี้นะคะจะเชิญสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ที่เสนอคำขอแปรยติมาชี้แจงคำแปรยติในที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งแต่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเลขเสนอของงบประมาณในหน่วยงานใดหรือไม่ก็ต้องรอการพิจารณาก่อนนะคะ ขณะที่ทางด้านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะในฐานะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมเรื่องเงินอุดหนุนที่จัดสรรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยตัวแทนอปท.ค่ะแสดงความเป็นห่วงกรณีงบประมาณอุดหนุนตามอำนาจหน้าที่หรือว่าเงินเดือนของข้าราชการและผู้ปฏิบัติงานในอปท.ถูกตัดไปจาก หกหมื่น ล้านบาทเหลือเพียง สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทขณะที่อปท.ค่ะยังต้องมีภาระในการจัดสรรงบประมาณจากภารกิจถ่ายโอนและก็โครงการต่างๆอย่างเช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินค่าตอบแทนอสมซึ่งตัวแทนสำนักงบประมาณก็แนะนำให้ไปหารือกับคณะกรรมการกระจายอำนาจและทำหนังสือแจ้งไปยังคสช.เพื่อพิจารณานะคะเนื่องจากงบประมาณนั้นได้เข้าสู่การพิจารณาของสนช.ไปแล้วค่ะ